ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแนวทางฮานอยพิเศษฮานอยปกติและ วี ไอ พี ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคมาฝากนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เริ่มกันที่ฮานอยพิเศษนะคะ ฮานอยพิเศษวันนี้เด่นที่ แปด และ สี่ นะคะ ตัวเจาะหกหาง แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้า ชุดสามตัววันนี้ไม่มีนะคะ เป็นตัวกันเลขเบิ้ลค่ะ แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฮานอยรอบปกติและ วี ไอ พี ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันนะคะ เน้นที่รอบปกติเป็นหลักค่ะ ฮานอยรอบปกติและ วี ไอ พี นะคะ วันนี้อาจารย์สมพงษ์ให้เด่นที่ สอง และ สาม ค่ะ ตัวเจาะหกหางนะคะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง แล้วก็สามเก้าค่ะ ชุดสามตัวสองหางนะคะ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม ห้า แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินให้แคปใบแนวทางฉบับเต็มนะคะ อันนี้คือรอบพิเศษนะคะ อันนี้รอบปกติและ วี ไอ พี ค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ